ประเด็น แรกนะครับ เรื่องของสถานการณ์น้ำท่วม ในปัจจุบันซึ่ง ต้องเรียนว่า ขณะนี้พี่น้องประชาชน ในหลายจังหวัดยังเดือดร้อน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของอุทกภัย แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหามากกว่านั้นก็คือว่า แนวทางการช่วยเหลือของรัฐบาล ซึ่งไม่มีความชัดเจนในปัจจุบัน ที่กราบเรียนว่าไม่มีความชัดเจนเพราะว่าหนึ่ง เรายังไม่เห็นนะครับว่ามาตรการการเยียวยาของรัฐบาล ในครั้งนี้นั้นเป็นอย่างไร บ้านที่ถูกน้ำท่วมเสียหาย เล็กน้อย เสียหายปานกลาง หรือว่าเสียหายทั้งหลังนั้น จะได้รับเงินชดเชยหรือเยียวยาเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากรัฐบาล รวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ และเสียชีวิตจากน้ำท่วมในครั้งนี้ ก็ยังไม่มีมาตรฐานการเยียวยาที่ชัดเจน จากรัฐบาล ผมกราบเรียนอย่างนี้ก็เพราะ ตั้งข้อสงสัยครับ ว่ารัฐบาลนั้นไม่มีงบประมาณเพียงพอในการดูแลแก้ไข ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนใช่หรือไม่ ถึงไม่สามารถที่จะกำหนดหลักเกณฑ์การฟื้นฟูการเยียวยาที่ชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นนะครับว่ารัฐบาลจงใจ ที่จะ ประวิงเวลา เพื่อ ให้เงินกู้ สามแสนห้าหมื่น ล้านนั้น เป็นเงื่อนไข ในการที่จะ อ้างกับพี่น้องประชาชนว่า ไม่สามารถดูแลปัญหาให้กับประชาชนได้ เพราะไม่สามารถนำเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านออกมาจับจ่าย เรื่องนี้ผมคิดว่ารัฐบาลต้อง ระบุให้ชัดเจน ว่าจะมีการเยียวยาช่วยเหลือ และแก้ไขป้องกันให้กับประชาชน ใน มาตรฐานที่เท่าไหร่ และต้องประกาศเรื่องนี้ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้เร็วที่สุด ประการต่อมาครับ ในเรื่องเดียวกันว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคอีสานภาคกลางและขณะนี้เหตุการณ์กำลังลุกลามบานปลายที่ภาคใต้นั้น ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลว ของการบริหารการจัดการและการป้องกันอุทกภัย ของรัฐบาล สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความพยายามที่จะ ไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับ ของ ประเทศ เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านนั้นรัฐบาลมีอำนาจในการกู้เงินและสามารถนำมาใช้ได้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ย้ำหลายครั้งครับว่าขณะนี้ เวลาล่วงมาเกือบสองปีแล้ว เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านถูกเบิกใช้ไปเพียงประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาท และที่ไม่สามารถนำไปเบิกใช้ได้นั้นไม่ใช่เพราะว่า มีฝ่ายค้านไปตรวจสอบ ไม่ใช่เพราะว่าประชาชนไปจับตามอง แต่เป็นเพราะรัฐบาลจงใจที่จะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ จึงออกกฎหมายพิเศษ รัฐบาลจงใจที่จะไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นมาตรา หกสิบเจ็ด วงเล็บสอง หรือในเรื่องของการมีส่วนร่วม ของประชาชน จนเป็นเหตุให้โครงการต่างๆนั้น ไม่มีการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมไม่มีความรอบคอบในเรื่องของรายละเอียดโครงการ และเป็นเหตุให้ศาลปกครองนั้น คุ้มครองชั่วคราว ในการดำเนินการโครงการต่างๆนี่คือความล้มเหลว อย่างแท้จริงของรัฐบาลที่ขาดธรรมาภิบาลจนส่งผลให้ เกิดอุปสรรคในการ ดูแลแก้ไขป้องกันปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน และที่แปลกใจที่สุดก็คือนายนพดลปัทมะเมื่อวานนี้ออกมาพูดนะครับ ผมไม่อยากเดาว่าแกล้งหรือไม่แกล้งโง่ แต่สิ่งที่พูดนั้น คุณนพดลน่าจะรู้ดีว่ากำลังบิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างร้ายแรง การที่ออกมาพูดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้เกิดจากฝ่ายค้านหรือภาคประชาชนไปตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลไปตรวจสอบการใช้เงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านเป็นคำโกหก และผมอยากให้คุณนพดลฟ้องด้วยนะครับ ที่ผมว่าคุณนพดลโกหก จะได้พิสูจน์กันครับ ว่าใครกันแน่ที่ทำงาน ด้วยการบิดเบือนข้อเท็จจริง ด้วยการหลอกลวงประชาชนมายาวนานถึงแปดปี สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในเรื่องการบริหารจัดการน้ำคือความล้มเหลวของรัฐบาลเอง ฝ่ายค้านไม่เคยไปขัดขวาง หรือคัดค้านการช่วยเหลือประชาชน การยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ใช้เวลาไม่ถึงสองสัปดาห์เรื่องก็จบครับ แต่ขณะขณะนี้เวลาล่วงมาสองปีรัฐบาลมีอำนาจมีเงิน มีแผน แต่ช่วยเหลือประชาชนไม่ได้เพราะความล้มเหลว เพราะความสะเพร่า เพราะความตั้งใจที่จะทุจริตคอร์รัปชันของรัฐบาลเอง เลิกพูดจาหลอกลวงประชาชน คนเป็นถึงอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศควรจะมีวุฒิภาวะนะครับ ทำบาปกับชาติไว้หลายเรื่องแล้วหยุดทำบาปกับประชาชน นี่เป็นสิ่งที่ผมฝากไว้ในเรื่องของ น้ำท่วมครับ ประการต่อมาเรื่องที่สองของผมเท่านั้นนะครับเรื่อง จำนำข้าว ซึ่งจำนำข้าวรอบใหม่นาปีห้าห้า เอ่อ ห้าหกทับห้าเจ็ด ขอทานโทษฮะ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ที่ผ่านมา แต่ผมคิดว่าในหลายจังหวัดขณะนี้ พี่น้องชาวนายังไม่ได้รับ การเข้าร่วมโครงการ และไม่ได้รับเงินตามที่มีการระบุในโครงการคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือว่ารัฐบาลไม่มีเงินเลยครับ การอนุมัติเงินจำนำข้าวนาปี สองแสนเจ็ดหมื่น ล้าน ของรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกทับห้าสิบเจ็ด ขณะนี้ธกสไม่เหลือเงินเลยแม้แต่บาทเดียว มีการใช้เงินไปแล้วประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น ล้าน ทั้งในส่วนของสภาพคล่องธกส ทั้งในส่วนที่ธกสสำรองจ่ายไปก่อน ทั้งในส่วนของเงินกู้ที่กระทรวงการคลังค้ำประกัน ทุกอย่างนั้นถูกใช้เต็มวงเงินหมดแล้ว ปัญหาในขณะนี้ก็คือกระทรวงการคลังไม่สามารถที่จะหาเงินมารับจำนำข้าวในโครงการจำนำข้าวปีนี้ คำถามคือรัฐบาลจะทำอย่างไรครับ คำถามคือรัฐบาลจะหลอกตัวตัวเองไปอีกนานแค่ไหน แล้วกระทรวงพาณิชย์เลิกโยนบาปไปให้กับกระทรวงการคลัง เพราะบาปมันอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ที่ไม่สามารถระบายข้าว ไม่สามารถนำเงินกลับมาหมุนเวียนในการจำนำข้าวในรอบต่อไป สิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นนะครับว่าเพราะความล้มเหลวของโครงการนี้ทำให้กระทรวงพาณิชย์นั้นเป็นโครงการที่เป็นกระทรวงที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งตามผลโพลที่พี่น้องประชาชนระบุอยากให้มีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารมากที่สุด ชัดเจนครับว่าโครงการจำนำข้าวขณะนี้ล้มเหลว และกำลังจะเป็นภาระในระยะยาวให้กับประเทศ ผมอยากได้ยินจากปากคุณยิ่งลักษณ์นะครับ แต่เข้าใจว่าคงไปถามไม่ได้เพราะว่าไม่อยู่ในประเทศอีกแล้ว ท่านไม่ได้ท่องจำเก่งอย่างเดียวนะครับ ท่านท่องเที่ยวก็เก่ง เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลจะหาคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนไม่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพี่น้องชาวนาขณะนี้รอคำตอบครับ ว่ารัฐบาลจะแก้ไขและดูแลปัญหานี้ให้กับประชาชนอย่างไร สุดท้ายนิดเดียวเดี๋ยวคุณมัลลิกาจะพูดเรื่องการจัดอีเวนต์สองล้านล้านนะครับ แต่ผมขอแตะนิดเดียวว่า ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ว่ารัฐบาลโกหก และโดยเฉพาะเฉพาะโกหกพี่น้องชาวอีสาน โกหกพี่น้องที่หนองคาย ท่านไปตั้งบูธจำลองรถไฟความเร็วสูงที่นั่น ตามข่าวเห็นไหมครับ มีพี่น้องชาวหนองคายหลายคนไปนั่งเหมือนเป็นห้องจำลอง แล้วก็มีพริตตี้ใส่ชุดแอร์โฮสเตส ยืนสอนวิธีว่ารถไฟความเร็วสูงจะวิ่งเร็วแค่ไหน จะไปได้ขนาดไหน ข้อเท็จจริงคือท่านหลอกครับ หนองคายจะมีแค่ตู้จำลองอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าของจริงมันจะไปสุดที่โคราชถ้าสร้างได้นะครับ ชาวหนองคายก็จะได้นั่งตู้รถไฟความเร็วสูงจำลอง ไปตลอดชีวิต ไม่มีวันได้นั่งของจริง รัฐบาลโกหกประชาชนอย่างเหี้ยมโหดอย่างโหดร้ายที่สุด แล้วโกหกกับพี่น้องประชาชนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยยกจังหวัด นี่คือความอำมหิต ของรัฐบาลพรรคเพื่อไทย หลอกใช้พี่น้องประชาชนมาตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในนามพรรคไทยรักไทย จนวันนี้ก็ขายฝัน ขายความเท็จกับพี่น้องประชาชนชาวอีสานอยู่อย่างต่อเนื่อง ผมจึงจำเป็นต้องตอกย้ำเรื่องนี้ให้กับพี่น้องชาวอีสานได้เห็นความไม่จริงใจของรัฐบาลครับ มาฝากไว้เท่านี้ครับ คุณมัลลิกาเชิญต่อเลยครับ ไปเรื่อง
สองเรื่องสั้นๆนะคะจึงขออนุญาตนะคะ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตณลาดก่อนนะคะแม่ โปรเจกต์นี้กับอีเวนต์นี้ ว่าด้วยเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ฝากถึงเรื่องนี้ไปกับรัฐบาลแล้วก็พรรคเพื่อไทยด้วย เพราะล่าสุดเห็นออกมากระวีกระวาดด่ากราดไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ไปถึงคุณชวนนะคะก็ขออนุญาต แถลงเรื่องนี้แล้วก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบอย่างชัดเจนอีกทีนึง โครงการสร้างอนาคตไทย สองศูนย์สองศูนย์ ดิฉันขออนุญาตเปลี่ยนชื่อโครงการนี้ เป็นสร้างภาพเพื่อไทย สองศูนย์สองศูนย์ ชัดว่า วิธีการทำงานตีปี๊บ แล้วก็โกหกประชาชนซ้ำซากตามพื้นที่ต่างๆการโรดโชว์ไปตามพื้นที่ต่างๆนะคะเป็นการแสดงละครจัดฉากสร้างภาพ แล้วก็เอาเงินไป ละลาย เพียงแค่ต้องการชวนเชื่อให้กับพี่น้องประชาชนโดยที่ข้อเท็จจริงของเนื้อหางานการแสดงนิทรรศการก็ดีหรือข้อมูลอื่นๆนะคะ ไม่ได้ ทำให้เกิดประโยชน์ต่อความรู้ความเข้าใจของประชาชนและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ไม่ได้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามพื้นที่ตั้งแต่กรุงเทพจนถึงโคราชและหนองคายสำหรับกรณีของการที่จะต้องมีการเวนคืนหรือว่า ประชาชนอีกจำนวนหนึ่งนะคะที่จะต้องออกมา ร้องทุกข์ร้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับการทำโครงการนี้นะคะแล้วก็ทราบว่าที่หนองคายแล้วก็เร็วๆนี้ที่จะมีโคราชนั้นก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งตั้งใจในการที่จะยื่นหนังสือที่หนองคายมีคนเข้าไปร้องเรียนท่านรัฐมนตรีนะคะแต่ว่าเข้าไม่ถึงแล้วก็ไม่มีใครรับฟังนั่นก็คือกรณีของการ จัดการเรื่องที่ดินนะคะที่พื้นที่ที่จะต้องมีการตัดผ่านนะคะ ดิฉันขออนุญาต ตั้งชื่อโครงการนี้ว่าโครงการสร้างภาพ เพื่อใคร สองศูนย์สองศูนย์ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเนื้อหาในงานนะคะดิฉันอยากจะให้ ทั้งพรรคเพื่อไทยและรัฐบาล แจ้งเฉพาะ งบประมาณโรดโชว์ ที่เครือมติชนหรือว่าที่มีบริษัทจัดอีเวนต์รับไปดำเนินการนี้นะคะอย่างละเอียด บัญชีแจ้งอย่างละเอียดว่าใช้จ่ายไปกับโครงการตีปี๊บนี้นะคะสำหรับการสร้างภาพเพื่อใครเนี่ยนะคะไปจำนวนเท่าไหร่ ยังไงนะคะแล้วก็ คุณพร้อมพงษ์แล้วก็พรรคเพื่อไทยไม่ต้องท้าทายการตรวจสอบนะคะขอให้บริสุทธิ์ใจแล้วก็แสดง แผนผังและก็งบประมาณในการทำโครงการนี้อย่างชัดเจนและสิ่งหนึ่งที่ต้องการให้ ชี้แจงอย่างชัดๆก็คือว่า โครงการ โรดโชว์เพื่อฟังความคิดเห็นแล้วก็จัดนิทรรศการเนี่ยนะคะกิจกรรมไฮไลท์จะเห็นชัดเลยนะคะ งานมีปาฐกถา เป็นองค์ความรู้หนึ่ง งานมีการเสวนา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในงานจะเขียนว่ากิจกรรมไฮไลท์ ไฮไลท์แปลว่าสิ่งที่ประชาชนจะต้องสนใจที่สุดและจูงใจให้ประชาชนสนใจที่สุด กิจกรรมไฮไลท์ของเขานะคะก็คือมีการโชว์พิเศษจากตลกเท่งเถิดเทิงและคณะ มีการจัดกิจกรรมดาราเจ็ดสีสัญจรขบวนหรรษาพาเหรดดาราพาตะลุย มีการจัดประกวดอาหารเกี่ยวอะไรกับ การ สร้างรถไฟ มีกิจกรรมการแสดงศิลปะ มีกิจกรรมขายสินค้าโอท็อป นอกจากนั้นยังมี กิจกรรมการแสดงทอล์กโชว์ของตลก มีกิจกรรมมินิคอนเสิร์ตศิลปินต่างๆ แล้วก็มีกิจกรรม โชว์ทางด้านการแสดงพื้นบ้านนะคะ ทั้งหมดเนี้ย เกี่ยวอะไรกับการสร้างรถไฟ นี่คือคำถาม แล้วก็งบประมาณที่จัดลักษณะแบบนี้เนี่ยใช้ไปเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้อยากจะให้มีการชี้แจงอย่างชัดเจน นะคะ ชัดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ อยากจะให้ทั้งท่านรัฐมนตรีรัฐบาลชุดนี้แล้วก็พรรคเพื่อไทย หยุดโกหกประชาชนคนไทยซ้ำซากในโครงการนี้ แล้วก็ สิ่งที่คุณพร้อมพงษ์ไม่ควรที่จะท้าทาย เพราะว่า ใบรับรอง การทุจริต ของหวานเครือนี้มันชัดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น กรณีการหนีคดี ของอดีตนายก กรณีการหนีคดีของอดีตรัฐมนตรีประชา กรณีคดีนายกยิ่งลักษณ์ ข้อหาให้การเท็จคดีซุกหุ้นที่อยู่ที่ ดี เอส ไอ เพราะฉะนั้น อันเนี้ยก็ชัดอยู่แล้ว ว่าเป็นใบรับรองการทุจริต เพราะฉะนั้นคุณพร้อมพงศ์ก็ไม่ควรที่จะไปท้าทายท่านชวน กรณีการหาใบเสร็จ ขณะเดียวกันใบรับรองเกี่ยวกับการสอทุจริต และยังค้างการตรวจสอบอยู่ที่ปปช. ก็คือกรณีงบน้ำท่วม ข้าวกล่องเรือเมื่อปี ห้าสี่ กรณีนาฬิกา เจ็ดหมื่นห้าพัน ที่ปปช.กำลังสอบ กรณีของจำนำข้าว ที่ปปช.กำลังสอบ ทั้งหมดก็เป็นใบรับรองการสอทุจริต ดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าโครงการ โรดโชว์นี้จะสอบ หรือว่าโครงการอื่นๆจะสอบในลักษณะใดก็ตามแต่ อยากจะให้รัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทยชี้แจงรายละเอียดมากกว่ากับการที่จะต้องใช้ฝีปาก โต้คารมไปเรื่อย แล้วก็ไม่มีข้อมูลจริงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะคะ ส่วน อีกอันหนึ่ง คือสองปีรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ที่สร้างภาวะคนตกงาน มากเป็นประวัติการณ์ ล่าสุดจากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ ได้มีการเปิดเผยแล้วก็วางข้อมูลทั้งหมดไว้ในเว็บไซต์ การสำรวจภาวะการทำงานของประชากรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปัจจุบันพบว่ามีผู้ตกงาน มากกว่า สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน แล้วก็เพิ่มขึ้น จากปีก่อนนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกัน เก้าหมื่นสามพัน คน ชัดนะคะว่าเพิ่มขึ้น หนึ่งปี เก้าหมื่นสามพัน คนนะคะ สิ่งที่น่าตกใจ และก็สวนทางกับนโยบาย การให้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ของรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ก็คือ ระดับการศึกษาของคนที่ว่างงานมากที่สุดคือปริญญาตรี อุดมศึกษา จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน และก็เพิ่มขึ้นจากปีก่อนถึง ห้าหมื่นสามพัน คน จำนวนคนที่ว่างงานตกงานระดับ มัธยมศึกษาตอนต้น เจ็ด หมื่นสามพัน คน มัธยมศึกษาตอนปลาย สี่หมื่นเก้าพัน คน ประถมศึกษา สามหมื่นเก้าพัน คน แล้วคนที่ไม่มีการศึกษาหรือต่ำกว่าประถมอีกมากกว่า หนึ่งหมื่น คน เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้ภาวะ สอง ปีกว่าของรัฐบาลยิ่งลักษณ์สวนทางมากๆที่ทำให้คนตกงานในจำนวนมากเท่านี้นะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ยแยกคนที่มีอาชีพทั้งหมดนะคะ มีงานทำทั้งหมดมี สามสิบแปด กว่าล้านคน ภาคเกษตรกรรมเสียส่วนใหญ่นะคะ นั่นก็คือภาคเกษตรกรรม สิบหก ล้านคน แล้วก็นอกเกษตรกรรมอีก ยี่สิบสอง ล้านคนนะคะ ข้อมูลนี้เนี่ยอยากจะให้นายกยิ่งลักษณ์และรัฐบาล แล้วก็รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้นำไปทบทวนศึกษา แล้วก็มีการประชุมวางแผน นอกจากการสร้างภาพแล้วเนี่ย อันนี้คือเรื่องจริงที่รัฐบาลควรจะใส่ใจ และก้าวเข้าสู่ปีที่สาม ก็ไม่ควรที่จะสร้างภาวะให้คนตกงานเพิ่มอีกจำนวนเป็นแสนๆนะคะ เพราะว่าเพียงแค่สองปีก็มีจำนวนคนว่างงานจำนวนเท่านี้ โดยเฉพาะคนที่มีการศึกษาซะด้วยที่เป็นส่วนใหญ่นะคะ ขณะเดียวกันภาวะสองปีที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์กำลังทำร้ายประเทศชาติ ทำลายประชาชน นั่นก็คือเรื่องที่ทำให้คนที่อยู่ในวัย หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งเป็นก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ ไม่มีอนาคต ไม่ว่าปัจจุบันนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นและเราได้รับการร้องเรียน คือเงินผู้สูงอายุหรือเบี้ยยังชีพคนชรานะคะ เกิดการชะงักงัน ก็คือไม่มีการส่งและก็ไม่มีการจ่ายผ่านไปประมาณ สอง เดือนแล้ว อันนี้ยังไม่นับกรณีของเบี้ยสำหรับการเป็นค่าทำศพหรือฌาปนกิจศพนะคะ จำนวนกว่า สองแสน รายที่ค้างเขาทั่วประเทศ และตอนนี้กำลังเกิดภาวะเงินเบี้ยยังชีพที่ไม่ออกตรงตามเวลา และขณะเดียวกันก็สวนทางด้วย เพราะว่าตามข้อมูลของการวางแผนอนาคต และก็ตามรัฐธรรมนูญแล้วปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เป็นปีที่สังคมไทยจะต้องก้าวเข้าสู่สังคมแห่งผู้สูงอายุ ปรากฏว่ารัฐบาลไทยก็ทำสวนทาง นอกจากเกิดภาวะการไม่ดูแลผู้สูงอายุแล้วนะคะ ตอนนี้รัฐบาลก็ยังทำผิดรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่อง มาตรา แปดสิบสี่ กรณีรัฐจะต้องดำเนินการตามแนวนโยบายเศรษฐกิจ แล้วข้อที่จะต้องจัดให้มีการออมเพื่อการดำรงชีพยามชราผู้สูงอายุแก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งตรงจุดนี้ชัดว่ารัฐบาลกำลังทำผิดรัฐธรรมนูญ แล้วก็ไม่ได้นำเอาพระราชบัญญัติ กองทุนการออมแห่งชาติ ซึ่งได้ผ่านนิติบัญญัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นพระราชบัญญัติกองทุนการออมแห่งชาติ สองห้าห้าสี่ นี่คือตัวพระราชบัญญัติ สิ่งนี้อยากจะเตือนคุณยิ่งลักษณ์และรัฐบาลว่า ถ้าหากคุณละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย ก็จะเป็นเรื่องที่ผิดอาญา แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่น่าสนใจกว่า คือคุณกำลังละเลย เพิกเฉย ต่อ การดูแล สังคมผู้สูงอายุ แล้วก็ไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะการไม่บังคับใช้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติ แล้วก็ประชาชนกำลังรอความหวังเรื่องนี้อยู่ ตอนนี้มีหลักฐานอีกส่วน นั่นก็คือทางคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมาย ที่เคยมีอาจารย์คณิต ณ นครเป็นประธาน ได้ส่งหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหา เพื่อให้เร่งรัดให้มีการบังคับใช้กฎหมายกองทุนการออมแห่งชาติ โดยข้อความคือรัฐบาลควรเร่งบังคับใช้กฎหมายตามพรบกองทุนการออมแห่งชาติ พศสองห้าห้าสี่ ซึ่งประกาศใช้ไปแล้วตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย และการเล็งประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นทั้งต่อบุคคลและต่อประเทศ เพื่อที่จะให้มีการออมเพิ่มเติม ความแข็งแกร่งให้กับการคลังของประเทศและประชาชนนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ให้มีการเร่งรัด นะคะ ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นหลักฐานข้อมูลและก็องค์ประกอบต่างๆ ค่อนข้างครบว่านายกรัฐมนตรีจะเพิกเฉยละเลยละเว้นเนี่ยไม่ได้ เนื่องจากภาคส่วนต่างๆ ได้ติงเตือนส่งหนังสือเป็นเอกสารถึงนายกรัฐมนตรีที่สำนักนายกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ให้คุณยิ่งลักษณ์นะคะ ได้กลับไปพิจารณาทบทวน แล้วก็เร่งรัดเร่งรัดทำเรื่องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอบไหมอ่ะ
ตอบใน Facebook
โทรศัพท์ กินแดด ของเขา โทรศัพท์ โทรศัพท์เขา ไม่ เป็นไรเดี๋ยวถามหัวหน้าก็ได้ เมื่อวานผมไม่ได้นอนวันหนึ่งแล้วนี่
ติงติงขอตัวเลขหน่อย
เอา
มายังเดีย
ฮะ
เรื่องตกงาน
มาแล้วเนี่ย มีไหมคะ
แถลงเรื่องอะไรคะ ส่งเมลไหม
เอาดิอ่ะ มีผู้ตกงานสามแสนเจ็ดหมื่น
ไม่ต้องส่งเมลเลย
หนึ่งพันคน